จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาความไวไจโรของตัวเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหากันยังไงไปดูกันเลย โอเค ขั้นแรกนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาในโหมดฝึกซ้อมอันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทำตามผมเลย อย่างแรกนะครับ หาปืน เอ็ม โฟร์ ก่อนใช่ โอเค อย่างสองคือหา scope นะครับ ทุก scope เลย ยกเว้น scope แปด โอเค ส่วนต่อมานะครับ ความไวเนี่ย เอ่อ คือเราจะหาได้ยังไงใช่ไหม อย่างแรกเลยต้องรู้น้ำหนักของมือถือเครื่องของคุณก่อน ว่าแบบเครื่องของคุณมันหนักมากไปไหม เออ ถ้าเกิดหนักมากนะครับ ผมแนะนำให้ปรับไจโรแบบ อ่า สูงๆก็ได้ หรือว่าถ้ามันเบาเกินก็อาจจะไม่ปรับไจโรสูงขนาดนั้น คือถ้าเกิดว่าจำไว้นะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องมันหนักใช่ไหมครับ การที่มันหนักเนี่ยเวลาที่คุณกดลงอย่างนี้ใช่ไหม เออ ก็คือคุณจะสามารถคุมน้ำหนักได้ปุ๊บอย่างนี้ เออ คือคุณสามารถปรับ อ่า ช้าๆได้นะครับ แต่ถ้าใครเครื่องเบาอะ เครื่องเบาแล้วแบบรู้สึกว่า ปรับช้าปรับไวก็ได้ เออ แต่ถ้าเกิดว่าใครเครื่องเบาอะ อย่างเช่น อันนี้มันก็เบานะสำหรับผม เพราะว่ามือผมเป็นมือ อ่า ค่อนข้างที่จะใหญ่ อุ้ยอุ้ย อ่า ใช่ ก็อันนี้ผมก็จะปรับความไว อาจจะไม่สูงเกิน อาจประมาณอยู่กลางๆ ประมาณสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ เพราะว่าเล่นประมาณนี้โอเคแล้ว โอเค มาดูส่วนของการตั้งค่าครับว่าไจโรมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมทุกคน ไจโรมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ อ่า ตรงควบคุมขั้นสูงข้างบน เลื่อนมาล่างสุดจะมีคำว่าเปิดไจโรสโคป ปิดกับเปิดอย่างนี้ อ่า ส่วนใครที่ไจโรกลับด้านนะครับ เครื่องมีปัญหาบ่อยให้กดกลับด้านไจโรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่แบบหันไปซ้ายแล้วมัน มันแบบหันไจโรไปด้านซ้ายแต่มันหักไปด้านขวาเนี่ย เออ เปิดอันนี้นะครับ มันก็จะช่วยเนาะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เครื่องไม่รับรองเนี่ย ไม่มีเปิดไจโรเนี่ย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณเล่นไม่ได้หรอกครับ โอเค แล้วก็เปิดไจโรสโคปเนี่ย มันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือเปิดการซูมกับเปิดตลอด เออ ซึ่งผมแนะนำให้เปิดตลอดนะครับ เพราะว่าการเปิดตลอดอ่ะ เออ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ นอกจากการซูม เพราะว่าเปิดแบบการซูมเนี่ย บางครั้งถ้าสู้ระยะใกล้อ่ะ เออ เราใช้นิ้วหันช่วยตลอดไม่ได้นะครับ เออ บางครั้งนิ้วเรามันต้องไปกดปุ่มอื่นเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเปิดตลอดไปดีกว่าครับ ใครที่มึนหัวเนี่ย ผมแนะนำนะ ลองแบบเปิดสัก สองสาม แมตช์เออแมตช์เออถ้าเริ่มไม่ไหวก็ค่อยเปลี่ยนอ่าหรือว่าปรับความไวตรงเนี้ยความไวแบบ gyroscope เห็นไหมแบบไม่ใช่ศูนย์เล็งอันเนี้ยก็คือปรับให้มันต่ำๆเลยแต่อันนี้ผมชินละผมจะปรับเป็นสามร้อยแปดสิบ โอเคมาดูก่อนนะครับว่าถ้า gyro เราอ่ะมันเร็วใช่ไหมทุกคนเออ เลนส์อ่ะไม่จำเป็นจะต้องสูงเสมอไปนะครับเออถ้าเกิดว่าเลนเลนเราอ่ะมันสูงมากเกินไปใช่ไหมการปัดหน้าจออย่างเงี้ยเลนคือการปัดหน้าจออย่างนี้นะครับอ่าอันนี้คือเรียกว่าเลนนะครับ เลนนี่เลนโอเค อันนี้เรียกว่าเลนนะ ส่วน gyro gyro คืออะไร gyro คือการหันซ้ายหันขวาอย่างนี้ อ่าเนี่ยยิงไปปุ๊บอ่าดูนะ อ่ายิงไป อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ gyro คือผมไม่ได้ใช้นิ้วช่วยหันอ่าแต่ถ้านิ้วช่วยหันอ่ะมันจะมีบางช่วงก็คือแบบเรายิงตรงนี้อยู่ใช่ไหม ปุ๊บเนี่ยมาเปลี่ยนมายิงตรงเนี้ยอ่าแต่ว่าเมื่อก่อนผมจะใช้นิ้วช่วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้นิ้วช่วยแล้วครับผมจะใช้ gyro หัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทำให้ คนที่อ่าปรับ gyro เนี่ยอาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นมาหน่อยอ่า โอเคผมพามาดูของผมนะครับเลนของผมเนี่ยผมจะปรับประมาณนี้เลยจะปรับที่ไม่สูงมากประมาณต่ำๆเน้นให้ปัดแล้วก็แบบปัดได้แต่ไม่แบบเอาแบบไวมากใช่จะเป็นแบบต่ำๆแต่ว่าถ้าเป็น gyroscope ผมจะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ ไกลขนาดนั้นแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ อ่าแล้วมาดูกันนะครับว่าเราจะปรับ gyroscope ของแต่ละ scope ได้ยังไงใช่ไหมโอเคต้องมาดูก่อนนะครับว่าอ่าเลนเนี่ยสามารถ ปรับได้แบบแยกนะครับแยกผ่านศูนย์เล็งเห็นไหม ความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งความไวกล้องเนี่ยกับความไวผ่านศูนย์เล็งความไวกล้องคืออะไร ความไวกล้องใช่ไหมทุกคนความไวกล้องมันคือความไวอันนี้ครับ เนี่ยเขาเรียกว่าความไวกล้องเห็นไหมเราใช้นิ้วหันอยู่เนี่ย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 อันนี้เรียกว่าความไวกล้อง อ่าส่วนต่อมาคือความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งคืออะไรคือเมื่อเรายิง แล้วเราใช้ นิ้วหัน อ่าอันนี้ไม่ไม่งงใช่ไหมก็คือ ความไวกล้องก็คือนี่ความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งก็คือเมื่อเรายิงอ่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะคือความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งโอเคเนาะ ก็เหมือน gyroscope ครับ gyroscope ผมจะเปิดแยกเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราซูมซูมอ่ะเพื่อจะมองคมอ่ะ scope คนก็คือแบบ ซูมอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช้นิ้วหันอ่ะอ่าอันนี้คือ scope ซูมเพื่อ ไม่ให้มีการ อ่าเขาเรียกอะไร ซูมอย่างเงี้ยเพื่อไม่ไม่ได้มีการแตะอ่าแบบแค่ซูมล็อกนี้นี่เรียกว่าความไว gyroscope ของ Red Dot อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดตั้งค่าแยกใช่ไหมครับมันก็จะมีขึ้นอย่างนี้ ความไว gyroscope การเล็งผ่านศูนย์เล็งอันนี้ก็คือการที่เราซูมปุ๊บเรายิง อย่างเงี้ย อ่า อันนี้คือการเล็งยิงผ่านจุดเล็ง โอเค เมื่อเราเข้าใจทั้ง step นี้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ให้เรามาดูนะครับว่า เออ ความไวเราจะปรับยังไงวะ อ่า มาดูที่ด้านซ้ายนี้ครับ มันจะมีคำว่า lens เห็นไหม กับ เอ ดี เอส gyroscope gyro เมื่อยิงเท่านั้น อ่า จะมีหลายอย่างนะครับ เห็นไหม โอเค แต่หลักๆเราจะมาปรับที่ gyroscope นะครับ เพราะว่าเลนส์เนี่ยผมจะปรับไปที่ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้ว แต่ไม่ต่ำมากนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าปานกลาง เออ <laughs> โอเค มาดูกันที่ gyroscope นะครับ ซึ่ง gyroscope เนี่ยผมจะแนะนำนะทุกคนว่าให้ทุกคนนะครับ อ่า มาดูที่ อ่า อันนี้ก่อน ไอเขาเรียกว่า red dot นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า red dot เห็นไหม มันจะมี red dot ตรงนี้ มันจะมี gyroscope เพื่อยิงเห็นไหมทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ gyroscope เมื่อยิงเห็นไหม gyroscope เมื่อยิงกับ gyro นี้มันจะแตกต่างกันนะครับ โอเค ถ้าดูในมุมมองเนี้ย คือ อ่า สำหรับบางคนมันยุ่งยากใช่ไหมทุกคน อ่า เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะครับ ให้ตั้งค่าปุ๊บ เราจะไปด้วยกันเลยว่า นี่ gyroscope ปุ๊บ โอเค เรามาดูที่ red dot ก่อน อ่า นี่มันแยกเป็น red dot ชัดเจนเห็นไหม red dot โอเค มาดูก่อนว่าความไว red dot เราเนี่ยประมาณนี้โอเคหรือยัง โดยทำยังไงให้มันรู้ว่าเราโอเคเนี่ย ก็คือการที่เราซูม เราลองหันนะครับว่า เออ อันนี้มันไวไปไหม หรือมันช้าเกินสำหรับมือเรา ลองหันหันดูครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มชินแล้วเนี่ย เออ ก็โอเคละ ก็เนี่ย โอเค แต่ว่าผมมือนี่ผม อ่ะ เดี๋ยวผมยิงแบบของผมให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้ก็คือผมคุ้นชินแล้วนะครับ โอเค ถ้า red dot เราปรับประมาณนี้ใช่ไหม โอเค เราก็อาจจะ โอเค ตอนยิงอ่ะ มันแบบ มันส่ายออกข้างนิดนึงใช่ไหม เออ เราก็เลื่อนมาที่ความไวข้างล่างตอนเรายิง อ่ะ อาจจะลดมาสักทีละห้าหรือทีละสองอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมแนะนำลดทีละห้า ห้ากับสาม ใช่ แต่ผมคิดว่า เออ อันนี้มันโอเคแล้วนะ เนี่ย ปรับ เนี่ย ปรับไปแล้วมันโอเคละ โอเค เราไม่เปลี่ยนครับ เราก็ไป scope ไปเรื่อยเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบมันจะเข้าทุก scope เนาะ โอเค โอเค แล้วก็ผมจะแถม trick นะครับสำหรับใครที่ต้องการยิง อ่า อ่า trick เออสำหรับการที่แบบใช้ scope สเปรย์ใช่ไหมเออซึ่งอาจจะไม่มีคนสอนนะ อันนี้ อันนี้ผมสอนเองที่ผมรู้มาจากตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นคนเล่นแล้วก็เป็นคนยิง แล้วก็เล่นเกมนี้มาเจ็ดปีตั้งแต่มันไม่เข้าแบบเซิร์ฟ global นะทุกคน อ่า โอเค ก็คือเวลาที่คุณเนี่ย อ่า ใช้ scope ใช่ไหม อย่างเช่น อ่า ผมใช้ scope อะไร scope สามปึ๊ก ผมยิงอย่างนี้ อ่า ผมยิงอย่างนี้ปุ๊บ แล้วมันดีดใช่ไหมครับทุกคน โอเค คือมันดีดเกินไปอ่ะพี่ คือผมไม่สามารถทำให้แบบคุมมันได้เลย เออทำไมมันแบบมันดีดเกินอย่างเงี้ยเออคือถ้าเกิดว่าไจโรเราอ่ะ มันวมันไวมากเกินไปใช่ไหมหรือว่ามันต่ำมากเกินไป อ่าถ้าต่ำมากเกินไปครับมันจะอ่ามันจะขึ้นสูงอ่าให้คุณสังเกตว่ามันจะขึ้นสูงแล้วเราจะคุมไม่ค่อยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าความไวไจโรมันเราอ่ะมันไวเกินไปใช่ไหมจะสังเกตว่าเป้ามันจะส่ายแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนั่นก็คือ เรายังปรับไม่ตรงกับศูนย์กลางของมือเราครับหรือว่าอ่าเดี๋ยวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะมาดูนะอย่างเช่นอาโคบสามนะผมผมไม่ค่อยเป็นคนที่ใช้โคบสามมากนะครับใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆโอเคเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมือผมส่ายออกแล้วผมความไวไจโรมันค่อนข้างที่จะไวไปเพราะฉะนั้นผมจะปรับลงมาอ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ทุกคนดูนะครับว่า พอปรับลงมาแล้วมันจะเป็นยังไงโอเคเมื่อกี้ผมปรับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนาะอ่ะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค เห็นไหมเห็นไหมมันโอเคขึ้นไหมเห็นไหมทุกคนพอลองปรับลงมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสเปรย์แบบจริงๆให้ดูนะ เห็นไหมทุกคนมันค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ต่างกับอ่ะเมื่อกี้ผมปรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม แล้วผมไปปรับอ่าความไว gyroscope ที่ เหมือนเดิมเอาสักสองร้อยก็ได้สองร้อยอ่า อ่ะดูนะทุกคน เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกทีก็ได้ เห็นไหมครับคือเมื่อความไวไจโรของคุณเนี่ยมันไวมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เป้าของคุณเนี่ยมันแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยคือยิงยังไงก็ยิงไม่โดนแน่ทุกคนแต่ว่าถ้าคุณเกิดหาศูนย์กลางของตัวเองได้แล้วก็แบบความไวของคุณมันค่อนข้างที่จะโอเคเนี่ยก็คือมันก็จะ เหมาะเลยนะอ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้มันไวเกินไปใช่ไหมเราปรับลงมาอ่ะเดี๋ยวผมเหลือลองปรับสักร้อยหกสิบห้าว่า มันจะโอเคหรือเปล่าถ้ามันไม่โอเคเราก็จะปรับสูงขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ อืมไม่แย่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะช้าเกินไปเนาะ อ่าโอเคงั้นเราไปปรับใหม่นะครับทุกคนเราลองปรับสักร้อยเจ็ดสิบ ที่คูณสาม เดี๋ยวลองสเปรย์ใหม่นะครับ โอเคแต่ว่าผมผมคิดว่ามันช้าเกินไปนะผมจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โอเค อันนี้ผมคิดว่ามันเริ่มจะโอเคแล้ว เนี่ย ประมาณนี้คือผมคิดว่าไม่แย่ละ ซึ่งผมคิดว่าใช้ได้แน่นอน โอเค ใครคิดว่าทริคนี้เนี่ยดีนะครับ แล้วก็ อ่า อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ช่วยกันแค่กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการหาความไวในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมเปิดให้ทุกคนดูด้วยนะว่า เออ เจ้าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมเล่นยังไง แล้วก็คลิปเก่านะครับ ที่เพิ่งผ่านมาก็ถ้าใครไม่ดูสามารถดูได้ครับว่าสเปรย์ยังไงให้นิ่ง แต่ว่าก่อนจะสเปรย์อ่ะคุณก็ต้องหาความไวอยู่แล้วครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์สำหรับคนหลายๆคนที่หาความไวของตัวเองไม่เจอนะครับ ก็แนะนำนะครับ ทริคง่ายๆ ถ้าเกิดว่า เออ ความไวมันไม่ตรงที่สักทีอ่ะ ก็คือลองเล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พอตายช็อตไหน แล้วเรารู้ว่า เออ ช็อตนั้นมันช้าเกินอย่างเงี้ย เราก็สามารถปรับ ปรับทีละนิด ปรับทีละนิด เออ แล้วก็ลองเล่นไปว่า เฮ้ย มันเข้ากับอันนี้หรือยัง เข้ากับแมตช์หรือยัง เราก็เล่นไปเนี่ยครับ เล่นไปเรื่อยๆ เออ คือเล่นไปเรื่อยๆ จนแบบ เออ มันแบบ เออ เราคิดว่า เอ้ย ความไวนี้มันต้องแบบ เออ เมื่อกี้เราหันหน้าจออย่างนี้นะ มันช้าเกินไปว่ะ เราไปปรับเพิ่ม เพิ่มความไวอีกสักหน่อย เออ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับคุณนะครับว่า เออ ทำยังไงมันถึงจะเก่ง โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมแอด ไอ ดี มาได้นะครับ <laughs> แต่ว่านั่นแหละ ถ้าเกิดว่าตี้เต็มก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ <laughs> ส่วนมากเล่นกับเพื่อนต่างชาตินะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ